สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ My และ Auction House กันอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้สถานที่ดูแปลกไปใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราตื่นเต้นมากเพราะเป็น EP แรกเลยที่เราได้ออกมานอกสถานที่กัน วันนี้เราอยู่ในงาน Exhibition ที่ชื่อว่า One of Not Many ที่จัดโดย Vacheron Constantin ร่วมกับทาง Pendulum นั่นเอง มีหลากหลายคอลเลกชันที่น่าสนใจมากเลยค่ะในวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าชื่องานก็คือ One of Not Many Exhibition ค่ะ วันนี้เรามีตัวแทนจากทางฝั่ง Pendulum นะคะ ซึ่งก็คือคุณเบิร์ตจะมาช่วยแนะนำเรา แล้วก็มาเล่าถึงคอนเซปต์งาน แล้วก็แนะนำนาฬิกาให้เราฟังแต่ละตัวกันด้วยค่ะ ซึ่งนาฬิกาแต่ละเรือนที่ได้มาจัดแสดงในงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนที่พิเศษจริงๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เราไปเริ่มกันที่ Égérie กันก่อนนะคะ คอลเลกชัน Égérie นะคะ คุณเบิร์ตเล่าให้เราฟังว่าเป็นคอลเลกชันของผู้หญิงคอลเลกชันแรกของทาง VC เลยเนาะ ก็คือเป็นคอลเลกชันที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณผู้หญิงเลย โดยในวันนี้นะคะก็เป็นไฮไลท์ของงานเลยสำหรับคอลเลกชันนี้ คอนเซปต์ของตัวคอลเลกชัน Égérie เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างแฟชั่นระดับสูง แล้วก็ศาสตร์ของการผลิตนาฬิการะดับสูงด้วย ก็คือ Haute Couture แล้วก็ Haute Horology นั่นเอง อย่างที่เราได้เห็นนะคะ ตรงหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นลาย pleat ซึ่งก็เหมือนแบบเป็นแฟชั่น แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ปราณีตมากๆ นอกเหนือไปจากนี้เนี่ย ถ้าดูบนหน้าปัดดีๆ เขาก็จะมี sub-dial ที่อยู่ในตำแหน่งที่พิเศษออกไป แล้วก็ฟอนต์ของตัวเลขเนี่ย เขาก็จะมีความอ่อนหวานอ่อนช้อยเข้ากับความอ่อนช้อยของผู้หญิงเลย อย่างที่เห็นกันในวันนี้ตัวโชว์ก็จะมีหน้าปัด 2 แบบ มี sub-dial 2 แบบก็คือตัวด้านล่างเนี่ยแบบธรรมดาก็จะเป็นหน้าต่างบอกวันที่เนาะ ส่วนด้านบนก็จะพิเศษขึ้นมาเป็นตัว Moon Phase และทำมาจากวัสดุมีค่า อย่างก้อนเมฆเนี่ยเขาก็จะทำมาจาก Mother of Pearl ซึ่งมันคือผิวแผ่นมุกที่มีค่าจากธรรมชาตินั่นเอง ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของตัวนี้เนาะ ทีนี้เราเห็นแล้วอยากที่จะ get hand on มากขึ้นเนาะ ขอดูของจริงได้ไหมคะวันนี้ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลย นี่นะคะเราจะมาลองดูกันบนข้อมือ hands on มากๆเลยค่ะวันนี้ พิเศษสุดๆ ก็จริงๆขนาดเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะใหญ่กว่านี้นะ เพราะเห็นคุณเบิร์ตบอกว่าหน้าปัดจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 37 มิล แต่ว่าอันเนี้ยมารู้สึกว่ามันพอดีข้อมือนะ ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ก็ไม่ได้เล็กแบบจิ้มลิ้มขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความสวยสง่างาม คือมีความแบบว่า เหมาะสำหรับผู้หญิงที่แกลมและสุขุมเลยค่ะตัวนี้ เอาจริงๆวันนี้เนี่ยนะจริงๆมันมีอีกรุ่นด้วยที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยที่เป็นหน้าปัดล้อมเพชรทั้งหมดเลย วันนี้จริงๆเขาไม่ได้มีโชว์ในงาน แต่ว่าเราบังเอิญมากเลยค่ะ เรามีคนรู้จักที่ใส่มาในวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขาสักนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ขอดูนาฬิกาเขาสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้นาฬิกาอยู่ในมือไม้แล้วนะคะ ก็ระยิบระยับแสบตามากจริงๆ กับความที่เต็มไปด้วยความหรูหราแล้วก็เพชรเยอะแยะมากมาย ก็คือตัวเคสทั้งด้านนอกทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะมีเพชรทั้งหมด 200 กว่าเม็ดถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ 290 เม็ดและในด้านในอีก 500 กว่าเม็ดก็คือรวมกันทั้งหมดเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกว่า 800 เม็ดเลยทีเดียว ถือว่าเป็นความหรูหราที่พิเศษแล้วก็ปราณีตมาก คือมองผ่านๆนะความเป็นเพชรอ่ะอาจจะทำให้มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นเครื่องประดับ แต่พอเราเห็น moon phase มันก็ชัดเจนเลยนะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ซับซ้อน แล้วมันก็เป็นเหมือน jewelry piece ได้ในเวลาเดียวกันด้วย ทีนี้เรามาดู highlight ถัดไปกันดีกว่า ก็คือได้ข่าวว่าอันนี้มีรุ่นใหม่ออกมาครบ 100 ปีด้วย ก็คือ Collection Historique American เนาะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไม่ชอบมากนะ เอาจริงๆตัวเนี้ยไม่รู้สึกว่ารุ่นนี้มันมีความ casual match ง่าย เอาจริงนี่นอกจากตัวหน้าปัดที่มันมีความชิคนิดนึง คุณเบิร์ตยังเล่าว่ามันยังมีสโลแกน Classic with a twist เนาะ ก็คือรู้สึกว่ามันมีความพิเศษตรงที่ถ้าดูดีๆอ่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็น pocket watch นะ มันมีความคลาสสิกที่ timeless มาก คือดูยังไงก็ยังดูสวย ดูน่ารักมาก เราชอบมากสำหรับเรือนนี้ แล้วก็ถ้าดูดีๆอ่ะ ตัวดีไซน์ข้างในมันออกแบบมาแบบมินิมอลมาก แต่มันก็ยังให้ความรู้สึกที่แบบคลาสสิก แล้วก็ตัวเม็ดมะยมอ่ะอยู่ตรงเลข 12 ก็ถือว่าเป็นความพิเศษที่โชว์ให้เห็นถึงความครีเอทีฟของทางแบรนด์ VC นะคะ ในเรื่องของการดีไซน์ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอดูตัวนี้ด้วยนะคะคุณเบิร์ต เดี๋ยวเรามาดู close up ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณเบิร์ตเราออกมาให้เราดูทั้ง 3 เรือนเลย ก็จะมีทั้งเรือนที่ถูกออกแบบมาเพื่อครบรอบ 100 ปี วัสดุเนี่ยก็จะเป็นตัว white gold นะคะ แล้วก็จะมีเรือนที่เป็นรุ่นปกติด้วย ก็จะเป็นรุ่นที่ทำมาจาก pink gold นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะมาได้ลองทั้ง 3 เรือน 3 แบบเลยค่ะ ตัวกลางเนี่ยเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเลย ก็คือจะมีขนาดเล็กกว่าตัวด้านขวาสุดนี้นะคะ ซึ่งพอไมค์เอามาลองทาบที่ข้อมือเนี่ยน่ารักมาก ชอบมาก คือนอกจากจะเป็นดีไซน์ที่คลาสสิกแล้วมันยังใส่ได้แบบ everyday จริงๆอะ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่คุณเบิร์ตพูดอะตอนอ่านเวลามันอ่านได้ง่ายจริงๆนะ อย่างเช่นถ้าเราตอนที่ขับรถอะข้อมือเราก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ มันก็จะเห็นเวลาในองศาที่ตรงกันพอดีเลย ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ครีเอทีฟ แล้วเรารู้สึกว่ามันมีความ dressy อะคือมันมีความบางอยู่นะ ไม่ได้หนาจนเกินไป ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีความคลาสสิกด้วย ก็น่ารักมากเลยค่ะ ชอบมากสำหรับเรือนนี้ แต่ถ้าเป็นตัวไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบสำหรับข้อมือคุณผู้ชาย ถ้าไม่ใส่มันก็อาจจะดูใหญ่ไปสักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 40 มิลเท่านั้นเอง ส่วนตัวซ้ายสุดเนี่ยไม่ชอบสีสายเขามากเลย แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ตัวครบรอบ 100 ปีนะคะ อันนี้จะเป็นวัสดุ pink gold เป็นตัวธรรมดา แล้วก็ เป็นตัวขนาดเล็กเหมือนกัน ขนาดเท่าตัวกลางก็ pink gold ก็ให้ความรู้สึกอีกแบบนะ จะเป็นความรู้สึกที่แบบชิคขึ้นมานิดนึง เพราะความเป็น white gold มันจะมีแบบความเป็นคลาสสิกใช่ไหม แต่พอเป็น pink gold เนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันแบบ flashy ขึ้นมาเปรี้ยวขึ้นมา แล้วก็ชิคขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย แล้วก็มันมาพร้อมกับสายสีแดงด้วยก็เปรี้ยวเลยนะคะสำหรับเรือนนี้ นี่ก็จะเป็น 3 เรือนนะคะสำหรับรุ่น Historique American ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ ไฮไลท์ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ Patrimony นะคะก็เป็นนาฬิกาอีกคอลเลกชันหนึ่งของ VC ที่มีความเรียบหรูแล้วก็มีความเป็น dress watch อยู่มาก อย่างที่เราเห็นด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีความเรียบแล้วก็match ได้ง่าย ก็คือใส่ออกงานเนี่ยได้เลย ซึ่งคุณเบิร์ตเล่าว่าคำว่า patrimony เนี่ยก็แปลว่ามรดกที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคอลเลกชันของ VC ที่เก่าแก่อีกคอลเลกชันหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งถัดไปนะคะเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยค่ะ ซึ่งก็คือตัว traditional tourbillon chronograph ซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้จับแล้วก็ได้ลองสัมผัสประสบการณ์กับตัวนี้ด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดสำหรับวันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คือความพิเศษของเรือนนี้เนี่ยค่ะ อย่างที่คุณเบิร์ตบอกก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า mono pusher ก็คือมันมีแค่ปุ่มเดียว ปกตินาฬิกา chronograph เนี่ยเราเห็นเราจะมี 3 ปุ่มใช่ไหม แต่ตัวนี้มันสามารถควบคุมทุกอย่างเลยได้ภายในปุ่มเดียว ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเขาทำกันยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันขออธิบายความพิเศษอีกอย่างของตัวนี้สักนิดนึง ถ้าดูตัวนี้นะคะ คือปกติตัว tourbillon เนี่ย มันจะอยู่ตรงด้านล่างบริเวณ6นาฬิกาเนาะ แต่ตัวนี้ถูกนำมาจัดวางอยู่ตรงเลข 12 นาฬิกาด้านบนเลย แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยค่ะ มันทำมาจากวัสดุที่มีค่า ก็จะเห็นเลยว่ามีความเนียบมาก ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นกลไกที่มีความซับซ้อน แล้วก็ดูหรูหรางดงามมาก เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัว Mono Pusher กันนะคะ ก็คือเราจะลองกดครั้งแรก ฮึบ นี่ก็จะเป็นการเริ่มกดจับเวลา เสร็จแล้วก็กดฮึบ กดหยุด แล้วถ้ากดอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นการรีเซ็ตกลับไปที่จุดเดิม ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเด่นเลยแหละของเรือนนี้ ซึ่งการที่เขาทำแบบนี้ได้นะ พร้อมกับการมีตัว tourbillon อยู่ด้านบนด้วยเนี่ย ก็จะเห็นว่าพอพลิกมาด้านหลังค่ะ มันมีความ complicate มาก อย่างที่ทุกคนเห็นมันมีความซับซ้อนสุดๆ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดมากเลยค่ะสำหรับเรือนนี้ เท่มากจริงๆนะคะสำหรับเรือนนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเรือนนี้สะท้อนความเป็น VC ได้ครบถ้วน complete ได้เป็นอย่างดีเลย ก็ถือว่าตัวนี้คือสุดยอด แล้วก็เป็น Highlight ที่สุดของงานในวันนี้ แล้วก็แพงที่สุดณเวลานี้ในงานนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือ Highlight ทั้งหมดของงานในวันนี้อยู่ด้านข้างของไมค์เลย ทุกตัวมีความพิเศษต่างกันไป ซึ่งวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าไมค์รู้สึกสนุก แล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้เราได้มา ไม่ใช่แค่มาดูนะ แต่ว่ามาเป็นมาสัมผัสมา hands on กับประสบการณ์จริงๆเลยในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Pendulum ที่เชิญพวกเรา Auction House ให้เข้ามามีประสบการณ์ในวันนี้นะคะ ในงาน One of Not Many Exhibition by Vacheron Constantin และ Pendulum ค่ะ แล้วสำหรับในวันนี้นะคะ คุณชอบคอลเลกชันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปดูนาฬิกาที่ไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ